อันนี้คือแผนที่ประเทศไทยแล้วก็แบ่งสบคแบ่งเดี๋ยวนี้นะฮะแบ่งเป็น3พื้นที่ด้วยกันครับ
ครับ
คือพื้นที่สีแดงเนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงครับ
เสี่ยงสูง
แล้ว เสี่ยงสูงแล้วก็พื้นที่สีส้มจังหวัดต่างๆที่อยู่สีส้มเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงรองลงมา พื้นที่สีเหลืองเนี่ยก็ลดหลั่นกันลงมาแต่พื้นที่สีเขียว แม้ว่าจังหวัดนั้นยังไม่มีเราตัดออกครับเหลืออยู่3พื้นที่เท่านั้น เพราะอะไรผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างเช่นสีแดงเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยยังไม่มีผู้ป่วยนะครับ
อืม
แต่ที่ต้องขีดวงหรือว่า ให้เป็นสีแดงด้วยกันก็เพราะว่า มาตรการของสีแดงเช่นการปิดโรงเรียน ถูกไหมฮะ1 เดือนต้องปิดด้วยกัน
ครับ
อันที่สองเนี่ยปัจจัยสำคัญเลยสมมติว่าปิด ไม่สมมติละปิดจริงๆคือสถานบันเทิงร้านเหล้า ถ้าอย่างนั้นสมมติว่าจังหวัดนี้นะฮะ เขาใช้นโยบายเข้มเลย ก็คือปิดร้านเหล้าทุกร้าน ฉะนั้น ในพื้นที่ที่ติดต่อกันเนี่ยไม่ไกลนะฮะ พื้นที่ไม่ไกลเลยใกล้นิดเดียว คนเหล่านั้นถ้าเกิดว่ามูฟไปเที่ยวจังหวัดหนึ่ง ที่ไม่ได้ปิด ก็หมายความว่าอาจจะต้องนำเชื้อจาก พื้นที่นั้น พื้นที่ตัวเองเนี่ยไปให้พื้นที่อื่น พื้นที่นั้นก็จะ
ใช่
ติดไปด้วย
ครับ
จึงเป็นที่มาว่าสบคก็เลยบอกว่า ถ้าอยู่ในแถบเดียวกันเนี่ย เริ่มต้นจากสมุทรสาครแล้วก็กว้างออกไป เป็นสีแดงครับ ต้องใช้มาตรการเดียวกัน พื้นที่สีส้มนะมีผู้ป่วยน้อยลงมานะครับก็ให้ใช้มาตรการเดียวกัน พื้นที่สีเหลืองที่มีผู้ป่วยไม่เกิน10คน ก็ให้ใช้มาตรการเดียวกัน นี่จึงเป็นที่มานะครับว่าพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลือง จังหวัดอุบลราชธานีนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสฤษดิ์วิทูล ก็ได้เชิญคณะกรรมการโรคติดต่อทุกภาคส่วนเข้าไปพูดคุยว่า เราจะเอาสีแดงทั้ง28จังหวัดไหมถ้าเดินทางเข้ามาจังหวัดอุบลราชธานีแล้วกลับ
อืม
หลายคนก็บอกโอ้โหเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงเพราะบางจังหวัดเนี่ยเขาไม่เกี่ยว ถูกไหมฮะเขาสามารถที่จะมาทำธุรกิจ
อืม
มานู่นมานี่ได้นะครับ
ครับ
ก็เลยเอาข้อมูล จังหวัดที่มีผู้ป่วย จำนวนมากเนี่ย ที่ไหนบ้าง เริ่มต้นที่สมุทรสาคร ระยอง ชลบุรี สมุทรปราการจันทบุรี แล้วก็กรุงเทพเป็นบางเขต
อืม
นนทบุรีเป็นบางเขต
ครับ
นครปฐมเป็นบางอำเภอ นะครับนนทบุรีเป็นบางอำเภอ จึงเป็นมติว่าเนี่ย8จังหวัดเนี่ยเป็นสีแดงจริงดูแผนที่ประเทศไทย
ครับ
อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นจุดเล็กกว่าเมื่อกี้ อีกแผ่นหนึ่งครับ
อืม
นี่คือข้อมูล ที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ครับแต่ประจวบคีรีขันธ์ที่เป็นขาวๆเนี่ยตรงคอคอดกะเนี่ย วันนี้มีแล้วนะครับ
อา
มีแล้ว แต่สบคนี่ได้วงไว้ละ ในวงใหญ่ๆนี่เป็นสีแดงทั้งหมด ถ้าจำได้สไลด์เมื่อกี้ใช่ไหมภาพเมื่อกี้
ครับ ครับ
แต่อันนี้คือข้อมูลจริงไงฮะเนี่ยเขาวง
อืม
แต่อันนี้ก็คือข้อมูล นะ ข้อมูลจริง
อืม ครับ
ฉะนั้น ท่านผู้ว่าการจังหวัดกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือสบคของจังหวัดเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่า เอาไอ้สีแดงจริงๆที่เดินทางเข้ามาหาเราจึงเป็นที่มา ของ8จังหวัดดังกล่าวครับ
อืม
นี่ฮะ
ครับ
8จังหวัดดังกล่าว
อา อันนี้ก็พอครับ
ฉะนั้น ข้อปฏิบัติตัว
พอเข้าใจ อืม
ข้อปฏิบัติตัวฉะนั้น8จังหวัดที่เดินทางเข้ามาเนี่ยนะฮะ
อืม
6 7 8ที่เป็นสีเหลืองนี่บางอำเภอบางเขตนะฮะ แต่ถ้าเป็นสีแดง1 ถึง 5นี่ก็คือทั้งทุกอำเภอเลย ถ้าเดินทางเข้ามาจังหวัดอุบลราชธานีจะต้องกักตัว14วันอย่างเข้มข้นลงทะเบียน นะครับแจ้งต่อเจ้าพนักงานโรคติดต่อ นะครับจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกระดับ แจ้งได้เลย จะต้องเคร่งครัดครับ มาจะต้องอยู่บ้าน จะต้องกักตัวโฮมควอรันทีนถ้าไม่ปฏิบัติตาม ถือว่ามีความผิดฝ่าฝืนต่อพรบโรคติดต่อ นะครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับและ ขังนะครับ ฉะนั้นเนี่ย แล้วถามว่าคนที่มาทำธุระปะปังไม่ถึง14วันคุณสุชัยบอกไปแล้ว
อืม
ฮะมาสมมุติว่ามีวันนี้โทรศัพท์มาถามมาที่โรงแรม นะครับมาเช้าไปกลับมาเซ็นสัญญานู่นนั่นนี่นะฮะ แล้วก็กลับเลยได้ครับไม่ถึง14วัน ได้ครับ กลับได้เลยมา3วันก็ได้ครับ4วันก็ได้ครับแต่เมื่อไหร่ที่กลับจะต้องแจ้งเจ้าพนักงานโรคติดต่อ หรือแจ้งทางโรงแรมอีกครั้งหนึ่งว่าจะกลับแล้วเราก็จะได้ส่งข้อมูลนี้ไปให้จังหวัดที่ท่านเดินทางไป นี่จะเป็นที่มาแล้วพื้นที่อื่นล่ะ พื้นที่อื่น สีแดงมีอยู่28จังหวัดเราคัดมา8จังหวัดอีก20จังหวัด ถ้าเดินทางเข้ามาถือว่าให้เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นครับ ให้เฝ้าระวังอย่างเข้มข้น
ครับ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย8จังหวัดเนี่ยเอาแบบเข้มข้น กักตัว แต่อีก20จังหวัดที่พื้นที่สีแดงเช่นกันเนี่ยให้เฝ้าระวังแต่สามารถที่จะ ไปทำธุระปะปังแต่ต้องระมัดระวังตัว นะครับไปในพื้นที่หมู่บ้านไหน นะฮะที่เราจะไปพักเนี่ยเราต้องแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านกำนันอสม.ให้ทราบ
ครับ
นะครับงั้น เลยเป็น8จังหวัดนี่ต้องกักตัวอีก20จังหวัดของสีแดงเฝ้าระวังแบบเข้มข้นรวมถึงจังหวัดอื่นๆที่เข้ามา
ครับ
ฉะนั้นอสม.จะไปตรวจสอบจะไปซักถามอยู่เรื่อย นะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยจะไปลงทะเบียนเพราะอะไรครับ ไม่ได้ละเมิดสิทธิท่านเลย ท่านมาจากไหนอะไรต่างๆเราลงทะเบียนไว้เพราะถ้าเกิดมีเชื้อมีผู้ป่วยขึ้นมาทันที เราจะตามหาท่านได้ถูกต้องแค่นั้นแหละครับ เราเป็นห่วงท่านครับ เราจะตามส่งข้อมูลไปรักษา
ครับ
ให้ที่ตรงนั้นตรงนี้รักษาและตรวจเชื้อให้
ครับ
นี่เป็นการเชื่อมต่อของการทำงานภาพรวมของประเทศครับเราไม่ได้ละเมิดเลยเป็นห่วงเป็นใยมาที่นี่ลงทะเบียนไปที่นู่นลงทะเบียนไว้
ครับ
นะครับถึงบอกว่า ลงทะเบียนไทยชนะที่อยู่จุดไหนเวลาไหน นะครับไปตรงไหนก็สแกนเลยไทยชนะด้วยความเป็นห่วงฮะไม่ต้องโอ้โหรำคาญเสียเวลา ถ้าเกิดมันมี ผู้ป่วยขึ้นมาเราจะตามหาท่านได้ทันนี่แหละฮะ ท่านง่ายๆเลยสแกนแล้วก็คีย์ข้อมูลให้หน่อยมาจากไหนชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์ยังไง ถึงเวลาเราก็
สแกนตัวนี้เหมือนกับการรายงานตัวเหมือนกันใช่ไหมครับตรงนี้ก็เหมือนเป็นเหมือนรายงานตัวถึงสสจ โดยตรงเลย
ครับข้อมูลก็จะมารวม
QR code นี้
เรา
อืม
ไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนคีย์ให้อย่างนี้แหละครับเราเว้นเชื้อห่างกันนะฮะโดยการที่ไม่จำเป็นต้องมาเขียนก็ได้
ครับ
นะฮะเจ้าหน้าที่ก็จะสแกน QR code นี้แล้วก็คีย์จบส่งปุ๊บมันจะเข้ามาที่สสจ.ครับ
ครับมีคำถามต่อนะครับเมื่อสักครู่ก็คือในกลุ่ม28หรือกลุ่ม8อะไรก็แล้วแต่มาอุบลนะครับอธิบายโดยละเอียดไปแล้วเมื่อสักครู่แล้วถ้าจากอุบลไป28หรือ นะฮะหรือไปเนี่ยไปเหลืองไปแดงไปส้มเนี่ยจากอุบลเนี่ยไป แล้วก็กลับมา อันนี้จะต้องปฏิบัติยังไง จะต้องปฏิบัติยังไงมีแนวปฏิบัติยังไง
ก็ กลับมาข้อหนึ่งเหมือนเดิมฮะ ถ้าไปสีแดงกลับมาต้องกักตัว 100%
แม้แต่วันเดียวแม้แต่นิดเดียว
ถูกต้อง
ก็
ถูกต้อง
ต้องใช้หลักปฏิบัติเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช้หลักปฏิบัติเดียวกันครับ ถ้าไม่มีธุระจำเป็นจริงๆเนี่ยช่วงนี้
อ๋อ อย่าไป
อย่าไปครับ อันตรายผมบอกเลยว่าอันตรายครับ
ครับ เออ
นะเชื้อมีอยู่ทุกที่ครับ
อื
วันนี้ก็มีรายงานนะฮะสำหรับ
มๆ
ผู้ป่วยหลายคนเนี่ยเขาไปสวอปหาเชื้อเจอที่ลูกบิดห้องน้ำ เจอเชื้ออยู่ตรง ปุ่มต่างๆอู้เยอะแยะมากมายเหลือเกินโอ้เชื้อมีอยู่ทุกที่เลยครับ อันตรายฮะถ้าไม่จำเป็นจริงๆ
อันนี้หมาย อันนี้หมายถึงที่จังหวัดอื่นหรือที่ ภาพรวมหรือ
ที่จังหวัดอื่นครับ
ที่จังหวัดอื่น
ที่เขาสำรวจแล้วก็เขาตรวจ ว่าปัจจัยที่มันแพร่เชื้อจำนวนมากเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
นะครับโอ้เจอลูกบิดเจอก๊อกน้ำผู้ชายที่ต้องใช้มือบีบ เชื้อเพียบเลยครับนี่อันตรายทุกอย่างฮะ ท่านไปที่ไหนเนี่ยท่านระวังในการที่จะไม่ใช้มือสัมผัสได้ไหม มันยากเพราะว่าการใช้มือเนี่ย มันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะ
ใช่
จับไม่ว่าจะนู่นจะนี่เราห้ามได้ไหมที่จะไม่เข้ามาที่ปากจมูกของเรา
ครับ